สวัสดีครับกลับมาเข้าสู่ในรายการแข่งขันการแข่งขันสล็อตเล่นฟรีแถมยังได้เงินนะฮะ ค่าย Pragmaticplay Social Tournament นะครับสำหรับวันนี้ก็มีหนึ่งเกมที่จะมานำเสนอนะฮะเป็นเกมที่ต้องบอกว่า แจกเหรียญโคตรเยอะเลยนะฮะในรอบเดือนนี้นะฮะเกือบสองล้านนะฮะหนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบเหรียญ นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะก็ ผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันตอนนี้นะฮะก็จะมี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับอันดับหนึ่งก็จะได้อยู่ เก้าหมื่นแปดพัน เหรียญนะครับอันดับสองก็จะได้อยู่ ห้าหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะเล่นนะฮะสล็อตเล่นฟรีแบบนี้นะฮะไม่เสียตังค์นะฮะถ้าแข่งชนะก็ได้เหรียญได้รางวัลได้กล่องส่งกล่องสุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะก็สามารถไปสมัครสมาชิกได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยนะครับผมใครที่สมัครสมาชิกแล้วก็อย่าลืมไปทำ เค วาย ซี ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านมุมขวาบนนะครับ at social tournament นะครับ ก็การทำ เค วาย ซี นะฮะก็จะเป็นการยืนยัน นะฮะเลขที่บัญชีธนาคารนะฮะกับชื่อนามสกุลเพื่อที่จะได้รับเงินรางวัลเวลาที่เราแข่งชนะนะครับ โอเคนะฮะ ย้ำนะครับว่าสมัครฟรีเล่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับเกมนี้ก็ ก็เหมือนกับเกมที่แจกเงินนะ แจกเงินเยอะๆเกมลูกหมานะครับ The Dog House นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ขึ้นอยู่กับดวงนะ คนที่เล่นแล้วชนะก็ขึ้นอยู่กับดวงแต่ถ้าเราเล่นไม่ชนะเราก็สามารถที่จะรีรันแล้วก็เข้ามาเล่นใหม่ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะเล่นนะสนใจก็อย่าลืมนะครับลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญนะฮะก็จะมีกลุ่มนะฮะมีกลุ่ม Open Chat นะฮะกลุ่ม ไลน์ ที่คอยแจ้งข่าวสารตลอดนะครับ เวลาที่มีข่าวสารหรือเวลาที่มีกิจกรรมเพิ่มเติมอย่างเช่น แจกเสื้อแจกกระเป๋าแจกกล่องสุ่มแจกโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะฮะ ก็ขยันขยันเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะบอกช่วงเวลาในการเล่นด้วยนะฮะมีเทคโนเทคนิคอะไรก็ ลองเข้ากลุ่มกันมาได้ครับผม เข้ากลุ่มก็ติดต่อไปที่ at social tournament ไอ ดี ไลน์ด้านมุมขวาบนได้เลยนะฮะ ก็ย้ำว่าทุกอย่างฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวจริงๆนะฮะ โอ้โห เล่นมาสักระยะหนึ่งนะฮะยังไม่ได้รางวัลเลย <laughs> นะฮะแต่ก็สามารถที่จะเล่นรีรันใหม่ได้นะก็จะใช้ห้าร้อยเหรียญในการรีรันนะซึ่งเหรียญก็อย่างที่ผมบอกนะฮะเข้ามาล็อกอินเข้ามาเล่นมันก็จะสะสมเรื่อยๆนะครับ เหรียญมันก็จะมีประโยชน์นะอืม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ อย่าลืมกิจกรรมดีๆจาก Social Tournament นะครับ โอ้โห ในรอบนี้นะฮะ ได้มาสิบแปดเหรียญ <laughs> โอ้ยทำยังไงถึงจะได้อันดับหนึ่งนะฮะ <laughs> ระยะเวลาการแข่งของเกมนี้ก็จะเหลืออยู่อีกประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงนะ วันหนึ่งเขาก็จะเปิดเกมอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เกมนะ เกมที่แจกเงินนี้ก็เปิดเป็น สิบ สิบ เกมเลยนะฮะ อ่ะ ก็อย่าลืมนะฮะ ไปสมัครสมาชิกเพื่อที่จะมาเล่นกันด้วยนะฮะ ก็ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปเลยครับผม